สวัสดีจ้ะอยากให้รอดทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันพุธ6โมงเย็นกับเล่าเท่าที่จำได้ featuring คุณอาบรีแหลมสิงห์สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะว้ายขอก่อนเลย
200 <laughs>
เก็บล่วงหน้าแหม featuring นี่ชอบมากเลยแล้วมันเข้ามานี่แบบ
ตลอด อะ
นะ
มันเหมือนมดคันไฟอะยุบยิบยุบยิบตลอดเวลา เอ้าก็อย่าลืมเจอหน้าเราสองคนแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะติดตามได้ทุกช่องทางของเจ๊ดำด้านหน้าตัวนี้แล้วก็ช่องทางของพี่บีแหลมสิงห์ก็เช่นเดียวกันบีแหลมสิงห์
ครับ ครับ จ้ะ
มีกี่อัน
ก็เหมือนกันครับก็ YouTube Facebook X เดี๋ยวนี้มัน X นะ
ก็คือ Twitter แหละ
ใช่แต่ถ้ากลัวแม่ด่าเปิดเข้าที่ R พอ
ใช่แล้ว X มันโจงครึ่มเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs> แล้วก็ TikTok
ไม่ X อะไรกัน แล้วก็ TikTok ด้วย TikTok ด้วย
ตอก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 โอเคใช่จ้ะ
ก็ชื่อเดียวกันหมดเลย บีแหลมสิงห์ทีวี
ครับ
ตามนี้ฝากพี่บีไว้ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะอ้าวเหมือนเดิมนะพี่บีจำได้เล่าเลย
ถ้าจำไม่ได้
ก็พยายามเล่าให้ได้เพราะมันคือรายการเล่าเท่าที่จำได้
ถูกต้อง
จัดไป
มีบ้างเปล่า
คำถาม
เดี๋ยวมา
คำถามแรกนะครับขอนักบอลที่เริ่มต้นได้ไม่ดีแต่หลังจากนั้นระเบิดฟอร์มหน่อยครับ
โอ้โหนักเตะที่เริ่มต้นออกสตาร์ทไม่ดีแล้วพอปรับตัวได้หรืออะไรได้แล้วระเบิดฟอร์มนี่ไงของคุณอาไง
ใครอ่ะ
น้องนูน
ดาวินนูนเยสอ๋ออันนี้ใกล้สุดใช่ไหม
นี่มาแล้ว นี่หมายถึงถ้าเร็ววันนี้นะ
เร็ววันนี้
แต่ของพี่บีเนี่ยไม่ต้องห่วงเขานึกรอไว้แล้วในอดีตเนี่ยเขามีเยอะ
ใคร <laughs> นึกลำบาก
คือเรื่องของแมนยูไนเต็ดเนี่ยคนเดียวที่ชัดเจนในใจเจ๊คือคริสเตียโนโรนัลโด พี่บีจำได้ไหม2 ปีแรกโอ้โหไอเด็กบ้านี่ใครวะ
อ๋อโอ้โห ใช่ใช่ มันสับ
สับอยู่นั่นน่ะสับจนละเอียดไม่เหลือให้กูเคี้ยวเลยอ่ะ
สับจนมาเลยอะคือสับจนแบบว่าไม่ต้องใส่ฟันปลอมอ่ะ <laughs> กลืนเลยกลืน
เอาลิ้นดุนกลืนได้เลย โรโด CR7 รอบแร
โดนี่ได้เลยได้เลยแต่ของนับถ้าเกิดนับนักบอลลิเวอร์พูลเท่าที่นึกและไหลตามเนี่ย
ก จ้ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบมาแล้วแย่ไปเลยก็จะแย่ไปเลยนะลิเวอร์พูลจะไม่ค่อยมีแบบนี้
อ๋อจะไม่ฟื้น
จะไม่ฟื้นถ้าดีก็จะก็ดีไปเลย
ก็จะเห็นเลยว่าดี
ซึ่งส่วนใหญ่อะแย่
แต่จริงนะพวกลิเวอร์พูลเนี่ยส่วนมากจะมีแต่ก่อนนะพี่บีนะนิ
<laughs> โอ้โหนิวเยอะ
วซีดานนี่
โอ้ชอบมากเลย
ไอ้บูโน่เชรู
บูโน่เชลู
นิวโบบันอีกอร์บิสคาน ใช่ไหม
โอ้
หลายนิวสมัยก่อน
หลายนิวแล้วก็ที่แบบมาแบบไม่ฟื้นเลยอ่ะล็อบบี้คีน
โอ้โหจริง
กลับไปฟื้นสเปอร์
แป๊บเดียวนะพี่บีมาโอ้โหครึ่งปีมั้งรู้สึก
ใช่ ซึ่งไม่ค่อยมีหรอกครับที่มาแล้วอยู่ครึ่งปีแล้วย้ายและเป็นนักบอลค่าตัวแพงซึ่งเป็นการผิดพลาด
จริงน้อยมาก ใช่ใช่
ครั้งรุนแรงของลาฟา
ของทั้งลิเวอร์พูลและทั้งตัวร็อบบี้คีนด้วย
<laughs> ลาฟานี่แหละ
เออจริงจริงจริง
เออเพราะทีมไม่ได้เล่นกองหน้าแบบนี้แล้วไปซื้อมาคู่ใช่ใช่พังพัง
สไตล์นี้ใช่สไตล์นี้ไม่ใช่ อืม
อืม
อย่างของแมนยูไนเต็ดก็มีนี่ไงดิโก้ฟอร์ลันอีกคนนึง
ดีแล้วเหรอ
กับยูไนเต็ดไม่ดีแต่พอไปอยู่บียาร์เรอัลไปแอตมาดริดไปอินเตอร์โอ้โหกับทีมชาติอุรุกวัยนี่รองเท้าทองคำฟุตบอลโลก
เอออ๋อ ใช่ใช่ใช่โอ้โอ้ ดีตรงไอ้ไปบอลโลกปี2010
ใช่
อ่าของดีเลยนะฮะ
แต่กับแมนยูก็ดีแค่ยิง 2ประตูนั้นก็ดีแล้วนักเตะไทยพอจะคุ้นไหมพี่บีนักเตะไทยถ้าให้นึกมันก็จะมีนักเตะอย่างชนาธิปสงกระสินตอนกับ BC ตอนแรกก็ไม่ดีช่วงแรกนะที่เขาโตขึ้นจากเยาวชนมาเพราะว่าทุกคนก็ปรามาสเขาพี่บี
อ่า อ่า ผมไม่ดี ไม่ดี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  ใช่ตัวเล็ก
ใช่ไหม
อ่าจ่ายบอลไม่แม่น
อ่า
เลี้ยงบอลไม่เก่ง
เสียบอลง่ายจ่ายบอลยากอะไรเงี้ยเออ
โอ้ อ่าเป็นกองหน้าเป็นแนวรุกที่ไม่ชอบยิงประตูโอ้โหทำไมครบอย่างนี้วะเนี่ย
อืม สมัยก่อนนะแต่สุดท้ายเขาก็พิสูจน์ตัวเองมา
ใช่
จนมาระดับเอเชียได้
อันนี้ได้เลยเพราะว่าอย่างปี13ไปได้เหรียญทองที่
อืม
พม่า นะฮะได้ซีเกมก็ยังไม่ดี
อ่า ใช่
อยู่ๆแบบพุ่งขึ้นมาดีเลยอ่ะตอนที่เอเชียนเกมแต่ตอนนั้นเอเชียนเกมอ่ะเกิกฤทธิ์ก็ดูดีกว่า
อืม อ่าใช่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 
อ่าเกิกฤทธิ์ทวีการ
หลายๆคนดูดีกว่าพี่เจแต่สุดท้ายอย่างที่บอกไประยะทางมันพิสูจน์กาลเวลาพิสูจน์แมวอะไรเนี่ยเออนั่นแหละสักอย่างอะงงๆเนี่ย
เออเออโอ้โห อ่ามา
<laughs> คนละมา
<laughs>
เออนั่นแหละก็
เออ
น่าจะนี่ไงของมาดริดยุคแรกการิมเบนเซม่าตอนย้ายมาก็ไม่ดี
อ๋ออ่าใช่
เหมือนเขาอยู่ใต้เงาของโรนัลโดใต้เงาของกาก้าของอะไรเงี้ยนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
จนแบบมาปรับตัวได้แล้วกลายเป็นบาลงดอร์ได้
อืมอืมอืม ถูกต้องอ่า
อืม
บราซิลคนหนึ่งอ่ะที่ขึ้นมาก็คือโรนัลดินโญ่
อ่าอาเทน
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่ง
อาเทน
ใช่ที่ขึ้นมาเล่นแรกๆแล้วมีความรู้สึกว่า ดูเกะกะเพราะว่าเล่นมากจังหวะ
อาจริง เล่นเยอะ
เพราะก่อนหน้านี้คนที่มันเป็นตามจังหวะมันคือริวัลโดแล้วก็มีโรนัลโด
อืม R9
มันเหมือนคลองใจอยู่แต่นี่มาถึงปุ๊บมันดู เกะกะจนกระทั่ง
ดูโชว์กันไปหน่อย
โอ้โหเก่งแบบ
ปรับตัวได้
เก่งโรคจิตเลยอ๋อ
เออ <laughs> ชอบกับเก่งโรคจิต
เก่ง เก่งโรคจิตอ่ะโอ้เก่งโรคจิตจริง
เออเออเออก็น่าจะเยอะก็เนี่ยอีกคนหนึ่งที่หวังว่ามันจะกลับมาเก่งก็ดีก็คือเจดอนแต่ปรับตัวซานโช
อ่าโอ้
ปรับตัวมา2
โห
ปีกว่าแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืม
มีปัญหากับเทนฮากไปถึงปุ๊บโหนายวันนี้ผมสวยนะ
เรียบร้อย เทนฮากบอกสัพยอกเหรอ
<laughs> เพื่อนเล่นนะ
<laughs> เพื่อนเล่นเหรอซ้อมยิ่งไม่ดีอยู่
โอ้ซ้อมไม่ดีซ้อมไม่ดีครับเกม
เรียบร้อยเกมเลย น่าจะประมาณนี้นึกใครออกก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกัน
อ่า
สี เขียว - เหลือง ของแมนยูนี่มีความหมายว่าอย่างไรเหรอครับ
สีเขียวเหลืองแมนยูไนเต็ดมันเป็นสีเริ่มต้น
ใช่
สโมสร
นิวตันฮีท
นิวตันฮีทในยุคแรกแมนยูไนเต็ดไม่ได้ชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ อืม
ชื่อนิวตันฮีท
ใช่
มันก่อตั้งมาจากพนักงานรถไฟ
ใช่ที่
ในโซนแลงคาเชียร์นั่นแหละ
ใช่ที่อยู่รัชดา
ใช่ที่เขาคอยสับธงแดงเฮ้ย ไม่ใช่
นั่นตลาดนัด
ที่แคว้นแลงคาเชียร์
แลงคาเชียร์นะก็อยู่ที่นั่นครับแล้วก็เสื้อสีแรกเนี่ยมันเป็นสีนี้
นั่นแหละ อืม
สีเขียวกับเหลือง
ใช่
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกรุงเทพมหานครนะ
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแท็กซี่มิเตอร์ส่วนบุคคลด้วย
ใช่แต่แท็กซี่กับ กรุงเทพมหานครเนี่ยเกี่ยวกันเพราะเขียวเนี่ยเหลืองเนี่ยเป็นสีของกรุงเทพ
อ่า
เขียวเนี่ยเป็นสีเพื่อความไม่เนี่ยเขาเรียกว่าความยั่งยืนของธรรมชาติ
ก็คือสิ่งแวดล้อม
ก็เลยเป็นแท็กซี่เขียวเหลือง
โหนี่เป็นเกร็ดเพิ่มมา
ครับแต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่กบแท็กซี่นะ
ใช่นานี่นานี่นาวนี่ก็ไม่เกี่ยวคนละคนกัน
เจอหน้าวันนั้นโอ้โหสวัสดีครับพี่อีท
โอ้เรียบร้อย
ผมโดนต่อยอะ
<laughs> นั่นแหละจริงๆหลายคนก็มองว่าเป็นเขียวเหลืองแต่ว่าเขาอยากให้ออกมาเป็นเขียวทอง
ครับ
แต่ว่าไม่มีใครเรียกเขียวทองหรอกก็มันชัดเจนขนาดนั้น
ไม่มี ใช่ใช่
เขียวเหลืองก็ที่มาก็คือนิวตันฮีทก่อนจะเปลี่ยนเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองอืม
อืม ใช่แล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อ
ใช่ใช่ใช่
ครับเพราะทีมในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยเขาจะสตาร์ทเป็นชื่ออื่นก่อน
อ่าใช่ใช่
นะฮะเพียงแต่ว่าพอแมนซิตี้เนี่ยเขาใช้ชื่อเมืองก่อน
อืม
แมนยูเนี่ยมาเปลี่ยนทีหลัง
ก็นู่นต้องย้อนไป1878นู่นน่ะ
อ่า เยอะมากในตอนนั้นนะครับ
โอ้ หลายเรื่องหลายเรื่องแต่ว่า
อ่า
ตอนนี้นะพูดถึงไหนพูดถึงแล้วเขียวเหลืองเสื้อแมนยูไนเต็ดตัวนั้นน่ะตัวปี92 93อ่ะพี่บีชุดเยือนที่เป็นครึ่งหนึ่งเหลืองครึ่งหนึ่งเขียวคอเชือกอัมโบ
อ่า เออ เออ เขาที่ตอนที่ถ่ายรูปมาใส่หน้าเป็นหนวดนั่งเขานี่เออ
อ่ะใช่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 เพราะเขาจะย้อนอดีตไปยุคนิวตันฮีทไง
อืม
ปัจจุบันราคาทะลุหมื่นไปเรียบร้อยแล้ว
10,000 ปอนด์
10,000 บาทก็พอก่อน10,000
โอ้
ปอนด์ซื้อไม่ไหว
โอ้ยเป็นหมื่น
สภาพ ไม่ดีเนี่ยแตะหมื่นแล้วนะ
รอ
สภาพดีๆทะลุหมื่นมีชื่อมีเบอร์แล้ว
โอ้โห
confirm เป็นของแท้อาจจะมีโอกาสทะลุ20,000ได้
โอ้โห
นะเพราะนั้นก็นำนั้นไป
ไม่นับแบ็กสเตเดียมนะห้ามนะ
แบ็กสเตเดียมประมาณ400
550
อะไรสิอ่ะสาวตัวพาเนี่ย
ตัวสภาตัวสภา
สาวตัวพา
ต่อจากคำถามที่แล้วนะครับ ทำไมการไล่เกลเซอร์ถึงใช้สีเขียวเหลืองล่ะครับ
อ๋อการไล่เกลเซอร์ทำไมใช้เขียวเหลืองก็มันก็น่าจะย้อนกลับไปอดีตนะพี่บีนะ
ถูก คือตอนที่ไล่เกลเซอร์เนี่ยที่ใช้เนี่ยมันมีผ้าพันคอก็คือตัวย่อ
อืม อืม
G กับ O
อ่า
นะก็เป็นการไล่แล้วก็ ทำมาเนี่ยก็เพื่อให้ระลึกถึงว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆแล้วรากเหง้ามันคือสีนี้
ถูกต้อง ใช่
อ่า
ก็เอามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพราะว่า
ใช่
แฟนๆแมนยูเต็ดตั้งแต่ตอนนั้นนะพี่บีนะที่ตระกูลเกลเซอร์เข้ามา take ปี 2005 หรือไงเนี่ยนะ
อ่า อืมอืม
เขาก็ไปตั้งทีมใหม่นะ
ใช่
ใช่ไหมไอ้แมนเชสเตอร์ออฟอะไรสักอย่างอ่ะ
United of Manchester
อ่าใช่นั่นอ่ะ
แต่มันไม่ขึ้น
มันไม่ work มันไม่ work มันทำไม่ขึ้น
มันไม่เหมือนกับAFC
เออ
Wimbledon
นั่นก็ทำแล้วเขารอด
ที่อันนั้นทำแล้วมันขึ้น
ใช่ก็กลายเป็นว่าเรื่องการทำทีมก็ไม่
อ่า
work ก็ต้องหาสัญลักษณ์อื่น
ใช่ อืม
เพื่อจะมาไล่ตระกูลนี้ไอ้ปลิงมะกันเนี่ยออกจากทีมแต่ถามว่าไล่ได้ไหมพี่บีมไล่ไม่ได้หรอกมันทีมของเขาอ่ะ
ไม่ได้หรอกไม่ไปหรอกโอ้ มันบ้านเขาแล้วอ่ะเออยากหน่อยยากหน่อย
อืม เนี่ยขนาดทำเรื่องจะขายนี่จะปีนึงแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ขายเห็นไหม
ขายหรอกโอ้ปีวันหนึ่งเงินเข้าขนาดนั้นเงินเข้า 2 ล้านอ่ะ
เออ ใช่ ใช่
จะอยู่เฉยๆเหรอ
แล้วเราคุยเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ประกาศขายเนาะพี่บีก็เป็นคนแรกๆที่บอกว่าอุ้ยพี่ว่ามันไม่ขายหรอกมันแค่แบบหย่อนมาดูว่ามีมูลค่าเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่
เออเพราะนั้นก็ไล่เกลเซอร์ก็ต้องย้อนอดีตไปนิวตันฮีทก็ต้องเขียวเหลืองนั่นแหละ
อืม ใช่
อืม
อ่า
แต่ไล่ไม่ได้หรอกเชื่อ
เนี่ย แม่
<laughs>
บูทรูมของลิเวอร์พูลนี่คืออะไรเหรอครับ
โอ้โหถามทุกคนเลย boot room คืออะไรพี่บี
เป็นรองเท้าบูทอิตาลี
ใช่แล้วมันอยู่ในห้องแล้วก็ไม่ใช่
<laughs> มันเป็นห้อง เก็บรองเท้าครับมันง่ายนิดเดียวมันเป็นห้องเก็บรองเท้า
อืม จ้ะ
แล้วก็บิลแชงคลีย์เนี่ยเขาก็บอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเข้ามานั่งคุยกันในนี้ดีกว่าก็ดมกลิ่นน้ำมันบอลดมกลิ่นรองเท้าถุงเท้าโอ
อ๋อ โดมไอกีวีที่ทารองเท้าอะไรอย่างงี้
้ ใช่ก็คือมานั่งคุยกันที่นั่นเขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะเป็นที่ที่ทำให้คุณมีสมาธิกับฟุตบอลมากที่สุด
อ๋อสงบเงียบแล้วก็บ่งบอกความเป็นลิเวอร์พูลด้วย
แล้วเหม็นด้วย
ชอบ
<laughs> ก็มี
เอ๊ะทำไมชอบเหม็นๆนะเอออีตาบิลนี่
<laughs> คือพอ <laughs> ทีเนี้ยพอ ห้องเนี้ยมันเติบใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มันเติบโตขึ้นมาพร้อมกับเมลวูด
เมลวูดคือสนามซ้อมเก่าของลิเวอร์พูลนะปัจจุบันเปลี่ยนเป็นเคอร์บี้เรียบร้อยย้ายแล้ว
ใช่ครับ ย้ายแล้วไอ้ทีเนี้ย
ย้ายแล้ว
ย้ายแล้วนะครับของแพร่
อืม <laughs>
<laughs> แล้วทีเนี้ยพอเนี่ย พอมาถึงยุคของพรีเมียร์ลีก
จ้ะ
เขาก็บอกว่าคือในห้องของลิเวอร์พูลนะมันเล็กเขาก็เลยบอกว่าต้องทุบ
อืม อ๋อ
คือเขาไม่แกมซูเนตไม่ได้เป็นคนสั่งทุบนะ
จ้ะ
ก็ต้องเป็นประธานสโมสรนี่แหละเพราะว่ามันไม่มีห้องแถลงข่าวครับเขาก็เลยจัดการทุบเขาแล้วพอทุบไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอาถรรพ์
อืม จ้ะ อ๋อที่เขาบอกว่าหมดยุคของ boot room staff อันนี้ป่ะพี่บี
ใช่หมดยุคจริงๆก็คือพอยุคแกมซูเนตเนี่ยมันเหมือนผ่ามาแล้วจริงๆอ่ะมันผ่าในยุคเดลกิสแล้วเพราะก็ทำเป็นลำดับขั้นมา
อ่าเหมือนมี seniority อ่ะ
เป็น ใช่
รับเป็นช่วงๆกันอ่ะ
นะฮะแล้วก็พอรอยเอแวนไม่รับรอนนี่มอร์แลนไม่รับเป็นเคนนี่เดลกิสก่อน
อืม อืม
แล้วพอเคนนี่เดลกิสออกก็เป็นแกมซูเนต
แจมซูเนต
ครับทุกวันนี้ถ้าใครไปเขาก็ติดรูปเอาไว้ซึ่ง
อืม
จุดที่อยู่ปัจจุบันก็คือจุดห้องแถลงข่าว
อ๋อ
ห้องนั้นเลย
ไอ้ที่มันทำให้ใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ
ใช่เพื่อ
ก็คือ boot room เก่า
รองรับ บูทรูมเก่าครับ
โอเค
เขาบอกว่ามันถึงขั้นที่ว่าน้ำหยดแกก็ยังนั่งอยู่งั้นอ่ะ
ก็คือแบบวัดใจกันเลย
อ่าแล้วหยดเนี่ยนะก็หยดตรงลูกน้องอ่ะ
อ่า
บิลแชงคลี่ก็นั่งระบาย
บิวบอกพอหยดใส่บิวเฮ้ยหมุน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 
เฮ้ย หมุนเนี่ย <laughs> ตรงนี้เอาแบบจริงเลย
<laughs> แต่ว่าอันนี้นี่ถือว่าเจ๊ได้ยินคำนี้มาตั้งแต่เด็กเลยพี่บี boot room staff
ประมาณนี้ครับ ครับ ครับ boot room เนี่ยแต่มันมีความหมายคือคนมาเรียกว่า back room เนี่ยนะ
backroom staff boot room staff ประมาณนี้ใช่ไหม
มันจะกลายเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นชื่อจริงๆคือ boot room แต่จริงๆมันคือ back room
อืมตามนี้ตามนี้แล้วก็เขาบอกว่าคนสุดท้าย
นะ
ในยุคนี้ก็คือรอยเอเวนส์หลังจากนั้นไม่เปลี่ยนหลังจากนั้นคือเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเลยใช่ไหม
ครับ ก็ไม่มีเลยก็หมดแกมซูเนตแล้วก็หมดเลยครับเพราะว่าเป็นเชลาอูริเย่มาก็ถือว่าเป็นคนนอก
ก็ไม่ได้ต่อยอดกันแล้ว อ่า อ่าตามนี้ตามนี้ก็ถือว่าน่าจะ
ด็อกเตอร์ฮู จ้ะ
ตอบคำถามนี้ได้ชัดเจนเพราะว่าถูกคนและถามถูกคน
อ่า <laughs>
วงการตลกไทยในอดีตมันเฟื่องฟูขนาดไหนเหรอครับ
โอ้โห
ถามถูกคนอีกแล้วเนี่ยแต่ก่อนต้องอยู่คาเฟ่มั้งแหละเออถามงี้ก่อนก่อนจะเข้าเรื่องตลกพี่บีเคยเที่ยวคาเฟ่ไหม
ไม่พูดไงอะ
ตอบได้หรือเปล่าดีกว่า
ตอบได้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะตอนนี้ไม่มีปัญหาหรอกแต่เดี๋ยวพอน้องกลับอ่ะ
<laughs> ไปเที่ยวคาเฟ่ตั้งแต่อายุ15ครับ
หุย
ครับไปกันนะเพราะเมื่อก่อนในคาเฟ่มันไม่จำกัดนะ
อ่า อ่าใช่เด็กเข้าได้
เด็กเข้าได้ผมเข้าไปดูตลก
เด็กเข้าได้ อ่า
คือเราอะเก็บตังค์เพื่อจะไปดูตลก
ตอนนั้นจำชื่อคาเฟ่ได้ไหมพี่บี
เฮียเลี้ยงเลย
วิลล่าคาเฟ่เลยเหรอ
<laughs> มันไปดูต้องไปดูอย่างนั้น
เฮ้ยนี่ คุณนี่เข้าร้าน top เลยนะปกติเขาจะแบบนัดพบคาเฟ่กันเองคาเฟ่รอบนอกก่อนหรือแบบกรุงธนธนบุรีคาเฟ่
ใช่ ไม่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  กรุงธนนี่เขาเคยไปเพราะใกล้บ้าน
แต่เราเข้าตัวเบิ้มเลย
ใช่เพราะว่าน้าพาไปเพราะน้าก็บอกว่าเอ๊ะพวกเองเก็บตังค์แปลกๆไว้เด็กพวกนี้
อ๋อ เออทำไมเก็บเยอะ
เออมันเก็บบอกว่าอยากไปคาเฟ่
ๆพาไปหน่อย
เออน้าบอกว่า ได้เลยพวกเองก็ดูตลกไปแล้วกันนะ <laughs> ไม่ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้าล้วงเอง หมายถึงล้วงตังค์มาจ่ายให้ค่ากับข้าวเออ
ใช่ น้าก็ไปสักพักมือหายไปข้าง <laughs> เข้าไปดู
อ๋อมือมือนะ
มือพี่เนี่ย
<laughs> ตอนนั้นเป็นไงบรรยากาศความทรงจำพี่บี
ทีเนี้ย บรรยากาศความทรงจำก็คือคนมันอิเละเขะขะไปหมดอะแล้วมันก็ตลกอะไรก็ไม่รู้แล้วมันคือพูดตรงๆว่าตลกมันต้องคู่กับ
อืม
การอำเก่งหยาบคายอะมันต้องมี
ก็ยุคนี้ที่เขาใช้คำว่าบูลลี่อ่ะ
อ่า
มันคือยุคก่อนซึ่งยุคก่อนนะเขาไม่มีมันเอาง่ายคนไทยเราอะเจอหน้ากันก็อำกันละเอ้ย
ถูก ถูก อ่า อ่าไอเออ
ไอ้ทำไมหน้ามึงดำจังวะไอ้ทำไมอ้วนจังวะวันนี้อะไรใช่ไหม
โอ้ไม่อ้วนยังวะ ใช่
กลายแต่ว่ายุคนี้ไม่มีนะไม่ดีนะ
เขาก็จะอำไอเด็กที่มาเที่ยวอ่ะเออ่
ยุคนี้แบบ อ่า อา
แล้วเขาพูด
อำนักร้องอำเด็กเสิร์ฟ
โอ้โหยับดูเด็กเสิร์ฟนี่เละสุดแล้วอะคือตลกบางทีเขาจะอำคนนั่งดู
ใช่ไหม เออ อ่า
แล้วก็แต่ก็อำก็มีจังหวะ
ก็ดู feedback
ใช่
ดูอารมณ์ด้วยอืม
ใช่ดูอารมณ์แต่เขาไม่เคยมานัดนะว่าเขาจะอำใคร
อ่าใช่ใช่
โอ้เขาสุดยอดมาก
เขาไหลตามมันไป
ใช่ใช่ใช่คาเฟ่สนุก
อ่านั่น อ่า วิลล่าคาเฟ่แล้วถ้าถามถึงตลกในดวงใจพี่บีเขาบอกว่าเฟื่องฟูขนาดไหนยุคนั้นพี่บีชอบใคร
อ่า โอ้โหแน่นอน ตลกเนี่ยถึงขั้นที่ว่าถ้าชอบใครนะชอบอาโนตอยู่แล้วอาโนตเชิญยิ้ม
อ่าป๋าโน้ตเชิญยิ้ม
แล้วก็
ตลกคนโปรดโน้ตเชิญยิ้ม
โอ้โหถูที่สุดแล้วอะคือแบบ
อืม
เมื่อก่อนนี้ต้องเช่าวิดีโอมาดูเนี่ยนะฮะหกม้วนหกม้วนที่เช่าต้องบอกว่าตลกห้าหนังอาหนึ่งอะ
อ่าใช่ใช่ใช่ หนังอานี่ก็เลยเป็นหนังของน้องพ่อแหละมั้ง
แกหน่อยไอ้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็ต้องบอกอย่างนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ตลกเนี่ยใครก็อยากดูแล้วมันตลกจริงนะครับ
อ่าใช่ใช่ แล้วมันบูมมากนะ
บูมมาก
ยุคนั้นเนี่ยวิดีโอเนี่ยพี่บีเช่าห้าม้วนหกม้วนเจ๊เนี่ยนะที่บ้านเนี่ยหนังชุดสมัยก่อนหนังจีนไอ้พวกจอมยุทธอ่ะ
อืมอืมอืมอ่าครับครับ
มันจะมีห้าชุด
อ่า
ห้าม้วนจบ10ม้วนจบก็เช่าได้เยสองม้วนก็ต้องพ่วงตลกมาพ่วงการ์ตูนมาอะไรเงี้ย
อ่า อ่าโอ้มันมีความสุข
มีความสุขมาก
มันมาก
ถ้าถามส่วนตัวตลกเฟื่องฟูแค่ไหนก็ ที่เคยฟังพี่ๆเขาเล่ากันเนี่ยคืนหนึ่งวิ่งรอกเนี่ย8 ถึง 10ที่นะ
ถูกถูกต้อง
ตั้งแต่ 3 ทุ่มไปถึง6 โมงเช้าอ่ะ เพราะแต่ก่อนไม่มีโซนนิ่งนะพี่บีนะแล้วก็ไม่มีเวลาปิดเหมือนปัจจุบันตีหนึ่งปิดไม่มีนะ
ถูกต้อง ไม่มีครับ ไม่มีครับแล้วเขาเดินสายกันเนี่ยถึงขั้นว่าตอนนั้นน่ะยุคหนังสือพิมพ์เฟื่องฟูตลกก็เฟื่องฟูนะฮะ
เออ อ่าอ่า ก็คู่กันไป
<coughs> คู่กันไปเนี่ยอาโนตเชิญยิ้มเนี่ยเคยมาเล่นให้นะไม่คิดตังค์เลยนะ
ที่แนวหน้า
ที่แนวหน้านะ
อ่า
15 นาที
แค่15 นาที
ต้องไปแล้ว
ต้องไปแล้วเพราะมีงานรออยู่
มีงานรออยู่แล้วก็เป็น
โห
มาปุ๊บเป็นคณะอาเป็ด
อ่า
15 นาทีเหมือนกัน
ต่อกันไป
คือต่อกันเลยแล้วแบบว่าคืออำกันแบบว่าลงบันไดก็ยังอำกันอยู่เพราะเวลาไงแต่เขาให้เกียรติมากให้เกียรติมา
เออ มันได้แค่นั้นอ่า อืม
แล้วก็ใครได้ไปดูก็คือ รุ่งเรืองขนาดไหนเนี่ย ต้องอัด วิดีโอที่เมอรี่คิง
อ่าเหมือนรังสิต
เมอรี่คิงรังสิต
ทุกจี้เส้นคอนเสิร์ต
ที่คอนเสิร์ตนะครับแล้วก็อัดอย่างของตอนหลังเนี่ยเป็นของเฮียหนวดโยโกเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งแบบเฮียหนวดเนี่ยรวยเพราะพูดตรงๆรวยเพราะตลกอ่ะ
อ่า อ่านี่ก็จะแบบ ใช่ Live Picture นะโยโกะแล้วก็อัดตามคาเฟ่
ใช่
อ่า
เขาก็จะอำกันแบบเละเทะแบบ
อืมอืม
อย่างตอนนั้นในกรณีเฮียเลี้ยงถูกยิงเสียชีวิตเขาอำ
อ่า
เสียอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ่าเสี่ยสมยศ
บอกนี่ไงอ้าวมาแล้วนี่ไงเนี่ยคนเนี้ยสั่งยิงเฮียเลี้ยง
ของพระรามเก้า เขาแซวกันขนาดนั้นเลยนะไปหาอันนี้เรื่องจริงเจ๊ดำจำได้แล้วเขาก็ไม่โกรธกันนะ
จริง เขาไม่โกรธกัน
เออซึ่งแบบเขารู้ไง
เขารู้ว่ามันไม่ใช่
รุ่นใหญ่เขารู้ไอ้มันอำกันมันเล่นกันได้อะไรอย่างงี้เออเออเออ
โหดโหดแต่สนุกมากครับแล้วก็
อืมอืม
เรืองรองมากและคลาสสิกมากมีตลกวงเดียวที่จะไม่พูดคำหยาบเลยครับของอาดูดอกกระโดน
จริงจริง อ่า โอ้ติงตองปะปาเซ่ ติงตองเลยว่าพาเซ่เออ
แต่ก่อนที่อาดูจะมาอยู่ตรงเนี้ยยุคตลกยุคก่อนจะเป็นการอัด คาสเซ็ตนะฮะ มาเปิดฟัง
อ่าเป็นเทปนะฟังแต่เสียงไม่มีภาพ
ใช่ไม่มีภาพครับ
อ่าใช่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 
เด๋อดูดีดอนแดงครับ
โอ้โห คลาสสิกจริง
เอ
เออแต่ถ้าเป็นยุคเจ๊ดำก็อาจจะหลังพี่บีมาหน่อย
และ
ปาโน้ตเนี่ยชอบแน่ๆเชิญยิ้มเนี่ยชอบแน่ๆ
ครับ
แต่เราจะชอบอีกคณะหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าสมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่จะไม่ให้ดูคณะนี้เลยเพราะทะลึ่งมากหยาบคายมากป่าเทพโพงาม
อืม อ่า อ๋อ
แล้วแกเล่นสด
เออเออจริง
แกไม่มีล็อก
แม่ก็จะไม่ให้ดูหยาบไปหน่อย
ใช่ไหม เนี่ยแม่ไม่ให้ดูบอกว่า
อืมอืม
แต่ชอบไงป่าเทพนะแฉ่งช่อมาดันพี่น้อยโพงามแล้วก็พี่หม่ำจกมกสมัยเป็นวัยรุ่นน่ะ
อืมอืม อ่า โอ้โห อ่าอ่าอ่าพี่หม่ำยังฝืดตอนนั้นอ่ะ
สี่คน ใช่สี่คนแล้วมีฝรั่งอีกคนหนึ่ง
อ่า
อยู่เลย
อืมอืม
แล้วพี่หม่ำแกบอกว่าแกเก่งเพราะนี่แหละเพราะว่าเล่นแบบไม่มีล็อกนี่แหละมันลอยไปเรื่อยเล่นคิดอะไรก็พูดไปเรื่อย
อืม ใช่ ถูก
แต่ว่าเขาจะติดหยาบติดทะลึ่งหน่อย
อืมอืม
แต่สนุกยิ่งสนุกมากสนุกมาก
เพราะถ้าเกิดย้อนไปจากเทปออกเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะวันที่9เดือน9อ่ะยังคุยกับแฟนเลยว่ามีอยู่2เพลง2วันที่คนไทยอ่ะจะจดจำ
จ้ะ
21มิถุนาไวยพจน์ลาบวชถูกไหม
21มิถุนาขอลาบวชแน่เลยนะโอเค
ใช่ไหมตึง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 ใครยังไม่รู้เลยว่าแกบวชปีอะไรถูกไหม2เนี่ย9เดือน9 แฟดปะทอง
อ่า อ๋อ
ซึ่งแฟดปะทองเนี่ยก็นำ คุณปู่ล้อต๊อกคุณย่าชูศรีอาโนต
ตลก อ่า จ้ะ
ป๋าเทพ
พี่น้อยโพงามหลายคนน่ะ
พี่น้อย แล้วก็ณดอน
อ่า
มาร้อง
เขามาทำเป็นก๊อปปี้โชว์มีทีน่าเทอร์เนอร์
ทีน่าเทอร์เนอร์ไมเคิลแจ็คสัน
มีสตีวีวันเดอร์ไมเคิลแจ็คสันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เห็นไหม
มาดอนน่าอะไรเงี้ย
มาดอนน่านี่คือพี่น้อยไง
ยุคนั้น อ่าคุณอาจำเพลงได้ไหมสักหน่อย
อะไรนะ
คุ้ม
จริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุก
คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง
สิ่งแล้วก็ป้าจูสีแฟนป้าทอง
คุ้มที่แฟดปลาทอง
เพิ่งเขียนสกู๊ปส่งไปที่ออฟฟิศ
จ้ะ
ออฟฟิศเนี่ยพออ่านปุ๊บเสร็จแล้วมาบอกว่า
อืม
ยอดแม่งดีกว่าข่าวการเมืองอีก
ใช่ไหม
เขียนเรื่องนี้
เพราะคนมันมีอารมณ์ร่วมอ่ะมีส่วนร่วม
ใช่ คือเคยทำไอเนี่ยเขียนเรื่องท็อปไปลีคือเรื่อง21มิถุนาใครบวชกันแน่
เออ
ยอดดีกว่าเลือกตั้งตอนนั้นนะ
อันนี้ชัดเจนแล้วว่าคนเราต้องการความเบาสมอง
โอ้โห โอ
เออแต่ถ้ามาเป็นยุคปัจจุบันนะพี่บีนะก็จะมีบริษัทฮาไม่จำกัด
้ อืม
ใช่ไหมมีพวกพี่จตุรงค์พี่นุ้ยอาจารย์นุ้ยพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มแล้วก็รุ่นใหม่ๆนิกกี้ณฉัตรแจ็คแฟนฉันอาร์โมอาน่าแล้วก็มาดีครับ
อืมอืม อืมอืม อืม
ของฝั่งพี่ตั๊กบริบูรณ์พี่บอลเชิญยิ้มพี่แจ๊สชวนชื่นพี่หลุยอย่างงี้
อ่า อ่าโอเค ก็หลังๆถ้าเกิดครองใจคนจริงๆก็เสียชีวิตไปแล้วทั้งสองท่านก็คือพี่โรเบิร์ต
อืม พี่โรเบิร์ตสายควัน
กับ น้า
นาคอม
นาคอมเสียดายเนาะ
นาคอม โอ้คนมีฝีมือนะ
นาคอมแกก็มาทุกเรื่องอ่ะนึกออกไหม
ทุกปีอ่ะทุกปีต้องมีคือต้องมีประโยคของแกต้องมีมีมของแก
<laughs> อ่า ใช่ใช่เสียดาย
โหเจ๋งมากเจ๋งมากก็ตัวนี้ก็หาดูแล้วกันใน
อืม
YouTube เดี๋ยวนี้เขามาลงเยอะแยะตลกคาเฟ่
ใช่ ฮามากครับโดยเฉพาะโอลหม่านงานบวชนาค
จ้ะจ้ะ
เร็วมากอันนั้นอะเร็วมาก
นาคชื่อนาคขวยนะ
เออคือนาคชื่อมะข่วย
<laughs>
แล้วต้องไม่ได้ฉันจะต้องให้ลูกฉันบวชก่อนไม่ได้ไอ้ข่วยต้องแต่งงานกับอีฮีก่อนโอ้โห
เออ เออใช่ใช่ใช่ โคตรตลกเลยนี่จำได้จำได้
เละมาก
เออเออใช่ใช่ใช่ลองไปหาดูลองไปหาดู
เอออันนี้สุดจริง
ขอความทรงจำเกี่ยวกับวงสุเมธแอนด์เดอะปั๋งหน่อยครับ
โอ้โหสุเมธเดอะปั๋งเป็นศิลปินที่ดำชอบมากพี่บี
อืม ครับ
ชอบก่อนที่จะมารู้ว่าพี่ปังแกบ้ากามนะ
เอาเหรอเฮ้ยปกติ
เพราะอันนี้แกยอมรับจริงๆแกยอมรับแกไม่ใช่คนเจ้าชู้แกไม่ใช่คนแกเป็นคนบ้ากามแกพูดอย่างนี้เลย
อ๋อ เคยได้ยินเลย
แต่ว่าเราอ่ะจะฟังสุเมธเดอะปั๋งในยุคที่เพื่อนๆไม่ฟัง
<laughs> อืม
เพราะเพื่อนเราจะฟังพวกร็อก
ครับ
ยุคก่อนก็ต้องบอดี้สแลมบิ๊กแอดวงแคลช
อ๋อ ครับครับเออ
อะไรอย่างนี้แต่ว่าสุเมธเดอะปั๋งเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบ easy listening
หล่อๆ
อะคูสติกมาเลยอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า
แล้วก็รู้สึกว่าพี่สุเมธใช้เสียงได้หลากหลายเป็นนักพากย์ด้วยนะร้องเพลงก็ดีแล้วก็ทำปากเป็นเครื่องดนตรีได้ส่วนพี่ปังหน้าตาบุคลิกเขาดูแบบเจ้าชู้เพลย์บอยแต่เล่นกีตาร์พลิ้วมาก
อืม จริงๆอ่ะตอนแรกไม่รู้เลย นึกว่าแกเป็นคนคนเดียวกันว่าชื่อสุเมธชื่อเล่นชื่อปัง
อ๋อก็เลยเป็นสุเมธแอนด์เดอะปัง
โอ้แล้วก็ดูคนไหนปังคนไหนสุเมธวะพอเห็นมีสองคนไงตอนแรกไม่รู้มันเป็นสุเมธแต่ปังไงเออเพื่อนเพื่อนบอกว่าเอ้ยฟังฟังเพลงนี้ยัง
เออ อ่าอ่าอ่า อ่า
ฟังใครวะเมื่อก่อนยังเป็นเทป LCD
อ่า
ใครวะสุเมธแอนด์เดอะปังยังบอก
อืม
ทะลึ่งละใครวะแล้วก็พอฟังมันมีสองคนนี่หว่า
เออ พอรุ่นพี่บีน่าจะทันสุเทพกับเดอะแซก
เออ <laughs> ลืมไปแล้วเนี่ยเออว่ะเออเออแล้วมันมาได้ไงอ่ะมันเป็นสุเมธแอนด์เดอะปังนะฮะ
เออ ก็เท่าที่เคยฟังมาเนี่ยเขาบอกว่าสุเมธก็คือสุเมธนะเป็นพนักงานในแกรมมี่
อืม
ชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลง
อืม
ส่วนพี่ปังเนี่ยเขาก็จะแบบสำอางสำอางหน่อยเป็นเหมือนดูแลศิลปิน
พี่ปังไม่ได้ชื่อสุเมธใช่ไหม
แล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ปังชื่อประกาศิษย์
เออ
แล้วแกก็เหมือนไปเล่นดนตรีกลางคืนด้วยกัน
โอเค
แล้วโปรดิวเซอร์ที่แกรมมี่ก็ไปเห็นแกว่าเฮ้ยเอ้านี่มันทำงานแกรมมี่
อ๋อ เฮ้ยไอ้นี่บ้ากามนี่
อันนั้นน่าจะรู้กันทั่วแหละ
อ๋อไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นะ
สุดท้ายเอ้า
เออ
เล่นดนตรีได้
อ๋อ
ดีด้วยก็เลยแต่งเพลงให้ก็เลยเลือกเป็นสุเมธแอนด์เดอะปังเพราะว่าเดอะปังเนี่ยมันจะได้แบบดูเก๋าๆหน่อย
มาดิ อื
เดอะปังอะไรเงี้ย
ม อื
อะไรเงี้ยแบบจะเป็นสุเมธแอนด์ปังมันดูแบบ
มเออ
นะ
ประกาศิษย์แอนเดอร์สเมธ
อะไรเงี้ยมันฟังดู
เออเออ
แล้วก็เพลงฮิตก็เยอะแยะเพลงแรกๆที่เราได้ยินก็เพลงแจกกัน งามจนต้องชมเกินจะคม
อืมอ๋อ ที่มาถึงเป็นคำ จากคำว่าเจอกันใช่ไหมเป็นแจกัน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคนพิมพ์ผิด
ไม่ใช่
แล้วก็มีไม่เสียใจที่รักเธอ
อื
เพิ่งจะรู้ยุคหลังๆก็มีวันนี้ฉันมีเธอ
ม อืมอืม
ใช่ไหมยิ่งกว่าปาร์ตี้โอ้เยอะเพลงสุเมธปังดีๆเยอะมาก
มาใช้แกในการจัดรายการค่อนข้างเยอะเวลาพูดถึงก็คือจะพูดนักกีฬาเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่จะมาทุกช่วงซีเกม
อืม จ้ะ
ก็คือพี่สุเมธอัครพล
อ๋อ
สุเมธอัครพงศ์เนี่ยจะเป็นคนเปิดให้พี่ซิโก้เนี่ยโหม่งเข้า โหม่งประตูและชนะพม่าที่สิงคโปร์ 4-3
อ่ะ ที่สิงคโปร์ที่มงถอยหลังอ่ะ
อ่าพอเราพูดว่าลูกนั้นเนี่ยพี่สุเมธ แล้วคนข้างๆเราก็คือเจ๊หมิงแล้วก็เจ๊หมิงก็
คนข้างๆคือใคร อ๋อ
สุเมธเนี่ยจะปัง <laughs> คือเราจะใช้อันเนี้ยทุกตลอดคือเรารู้อะว่ามันฝืดแล้วอะแต่ก็ต้องใช้
เออ ก็ต้องใช้เพราะว่าเขารออยู่เขารออยู่
เพราะมันเท่อะเออมันเท่เราต้องชงให้เขา
เออเอาประมาณนี้ก็ลองไปหาฟังเพลงสุเมธเดอะปังนี่เป็นเพลงชิลๆเพลงแบบ
เออ อืม
acoustic folk song อะไรเงี้ยฟังเพลินฟังเพลินแต่ว่าเด็กยุคใหม่อาจจะไม่คุ้นไม่ชอบเพราะว่ามันไม่ได้กระชึกกระฉักมากนัก
นะ อืมอืม
แต่ฟังเพลินจริง
ครับ
ลองไปฟังดูลองไปฟังดู
อ่าแล้วจะรู้ว่าปึ๋งเป็นไงปังเป็นไง
<laughs> ฟัง หมดยังเรียบร้อยนะเป็นไงพี่บีมันเหมือนเดิม
<laughs> อ่า วันนี้ตอบได้หมดเลยนะ
สุดยอด
เออ
เล่าที่จำได้
อ่าเยี่ยมเลย
แล้วก็ฝากติดตามพี่บีแหลมสิงห์ของเราด้วย
ครับ
นะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามมาหาให้ได้สักเดือนละครั้งเพราะว่าอยากจะมาชวนคุยเรื่องลิเวอร์พูลเยอะๆในฟุตบอลเฟรนก็อย่าลืมไปติดตามเพราะว่าย้ายมาอยู่ช่องเจ๊ดำแล้ว
อืม ครับ
วันอังคาร 6 โมงเย็นรอติดตามด้วย
อ่ามาอยู่กับเจ๊นะก็คือ
ตามนี้ตามนี้
ฟุตบอลเฟรนถ้าคุณเกื้อนอะไรวะ
แล้วเพื่อนจะเก่าเฮ้ ถ้าคุณเหงาพวกเราคือเพื่อน
<laughs> เรายังใช้คำเดิมได้ใช่ไหมอ๋อโอเคเพราะตอนแรกไม่กล้าไงยังไม่ได้ถามเพราะว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวถ้าคุณเหงาแล้วก็เต๊ดเนี้ย
คำเดิมได้เพราะเราเป็นคนคิดหมดเลย ได้ใช้ได้พี่บี โอ้ยได้
เออ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้วันนี้ก็เช่นเคยฝากติดตามพี่บีแหลมสิงห์ด้วย
ได้ได้ ครับ
นะทุกแพลตฟอร์มชื่อเดียวหมดเลยบีแหลมสิงห์ทีวีนั่นเอง
ครับผม
ฝากด้วยฝากด้วยวันนี้ขอบคุณมากพี่บีแหลมสิงห์ขอบคุณจ้า
จ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามทุกช่องทางของเจ๊ดำเช่นเดียวกันนะจ๊ะแล้วเจอกันทุกวันพุธ 6 โมงเย็นเล่าเท่าที่จำได้วันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะ ไปเว้ย
ไปเว้ยเกื้อน
เกาหน่อย
<laughs>